สวัสดีครับ วันนี้ให้ดูครับ จะเตรียมพร้อมจะทำน้ำมันว่าน 108 นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวยาครับเพื่อนๆ ได้ก็เชิญเลยนะครับ ว่าน 108 ครับ สำนักหมอประเดิมนะครับ โอเคเลยนะครับ ให้ติดตามครับ โพสต์ ใครสนใจ <coughs> จะมาร่วมงาน กำลังเตรียมครับ หมอประเดิมไปขุดหามาครับ ตอนนี้ตัวยายังไม่ครบครับ มีประมาณ 60 กว่าตัวอยู่นะครับ ยังเหลืออีก 40 กว่าตัวครับ วันนี้ก็กะว่าให้มันจบ ครับ เราก็จะทำพิธีกรรม กำลังหาพิธีการให้ทำนะครับ วันนี้ครับ จะเตรียมงาน จะเตรียมงานครับพี่น้อง